สวัสดีค่ะมาดามแองเจิ้ลผู้หญิงศิวิไลจากสวิตเซอร์แลนด์มาแล้วค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Angela Healer Tarot สามแปดห้า ช่องแห่งการดูดวงด้วย จิตสัมผัสจิตวิญญาณ Intuition นำกฎจักรวาลจดกฎแรงดึงดูดมาปรับใช้นะคะ กลับมาทำคลิปความรักให้คุณคุณได้รับฟังกันแล้วนะคะ วันนี้เป็นคิวของท่านที่เกิดในวันอังคารนะคะ คนโสดนะคะ เน้นว่าเป็นคนโสดนะคะ เพราะว่า วันอังคารเนี่ยนะคะจะมียอดวิวที่สูงมากในทุกๆคลิปเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น คนโสดหรือคนมีคู่แต่วันนี้เนี่ยมาดาม ต้องอนุญาตให้ตัวเองทำดวงคนโสดให้เพราะว่าเนื่องจากเวลาของเรา มีไม่สัมพันธ์กันนะคะมาดามเองก็มีงานประจำอยู่ที่สวิตเซอร์แลนด์นี้ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะเลือกที่จะทำคลิปคนโสดให้ทุกคนได้เอาไปปรับใช้นะคะ อย่าลืมว่าเป็นภาพโดยรวมเท่านั้นนะคะ ช่องของเราจะใช้ไพ่ The Oracle Card ชุดคีแบบนี้นะคะ เพื่อ ประกอบความแม่นยำแล้วก็ไพ่ ทารอตทั่วไปพร้อมด้วย The Oracle ความรักนะคะ มาทำนายทายทักกันให้คุณได้ชุ่มหัวใจกันนะคะ ได้เอาไปปรับใช้นะคะ อันนี้เป็น ดวงโดยภาพรวมเท่านั้นนะคะ ไม่ดวงไม่ใช่ดวงของท่านใดท่านหนึ่ง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะหากถ้าพร้อมแล้วนะคะ มาเลยนะคะ มาเช็คดวงกันค่ะเป็นดวงความรักความสัมพันธ์ของคนที่เกิดวันอังคารนะคะ เป็นคนโสดนะคะ ในเดือน Energy พลังงานจะเป็นของเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ พร้อมแล้วนะคะ มารับชมรับฟังเลยค่ะ มาดามใช้ไพ่ The Key เพื่อเช็คพลังงานของคุณคุณก่อนนะคะ คนโสดวันอังคารขา เป็นยังไงบ้างคะชีวิตรักของคุณในเดือนมิถุนาที่ผ่านมาเดือนก่อนๆนะคะ Energy ความรักเป็นยังไงใครที่ยังโสดอยู่ พร้อมที่จะสละโสดมีคู่หรือยังหรือคนที่อกหักรักคุดมา พร้อมที่จะดำเนินเดินทางไปใหม่ หรืออยากที่จะอยู่คนเดียวมันจะดีกว่านะคะมาดามขาอ่ะโอเค เดี๋ยวเรามาให้ไพ่เล่าเรื่องกันก็แล้วกันนะคะสามใบแบบนี้นะคะ Energy ของชุดคีบอกว่าไง โอ้โห สงสัยจะโสดไม่ได้แล้ว คนวันอังคารจ๋า คนวันอังคารน่ะเสน่ห์แรงนะคะ มาดามบอกเลยนะคะ เป็นคนที่มีเสน่ห์และมีพลังอยู่ในตัวนะคะ ไม่ว่าคุณจะโสดหรือคุณจะมีคู่นะคะ อย่างไรคุณเนี่ยนะคะ ใบแรกที่ออกมาคือใบหมายเลขที่ห้าสิบหกของขวัญแบบนี้นะคะ คุณกำลังจะได้ของขวัญชิ้นใหญ่จากจักรวาลนะคะพ่อหนุ่มหรือแม่สาว คนใดเอ่ยที่กำลังจะมาหาคุณคะโอ้โห มีดวงเอ่อมีมีไพ่ของการตั้งครรภ์เกี่ยวขึ้นด้วย หรือไม่ก็เรื่องการทำแท้งนะคะ เดี๋ยวเรามาเช็คดูนะคะ อันนี้พลังงานออกมาโดยรวมเท่านั้นนะคะ อย่าเพิ่งปักใจอะไรทั้งสิ้น ถ้าคุณไม่มี energy อันนี้ก็ไม่ต้องคิดมากนะคะ แค่เลื่อนผ่านไป โอเค อืม มีการถูกนินทาด้วยอือหือนี่คะมีคนว่าลับหลังนะคะพูดอย่างปากพูดอย่างใจอีกอย่างหนึ่งลับหลังนินทานะคะอยู่ในกลุ่มคนบางคนพลังงานอาจจะอยู่ในกลุ่มของอ่าการทำงานเป็นกลุ่มเป็นก้อนนะคะแล้วก็คุณเป็นคนโสดคุณไปแอบมีความรักความสัมพันธ์กับใครโดยที่ไม่ได้แจ้งให้ใครก็ทราบแต่มันก็เป็นเรื่องของเราถูกไหมคะอ้าวเอานี้ดีกว่าเอาเรื่องดีๆก่อนใบที่ห้าสิบหกคุณกำลังจะได้ของขวัญนะคะคนอังคารขาสุภาพบุรุษหรือสุภาพสตรีที่เป็นเจ้าของพลังงานนี้นะคะฟังแล้วเอาไปปรับใช้นะคะคุณขาหากเจ้าชะตาเป็นผู้หญิงนะคะ คุณอาจจะต้องมีเรื่องของการตั้งครรภ์แบบไม่ได้ตั้งใจนะคะแต่มันไม่เป็นไรค่ะทุกอย่างเกิดขึ้นดีเสมอนะคะหรือไม่ก็มันเป็นการหลุดไปเองอันนี้ก็มันเกี่ยวเนื่องกับการทำแท้งหรืออะไรใดๆก็ช่างแต่ถ้าไม่ใช่นะคะฟังนะคะแล้วเดี๋ยวใจเย็นๆนะคะหรืออาจจะเป็นลักษณะของการฝันที่อยากจะมีครอบครัวนะคะคุณพร้อมหรือยังคะในเดือนกรกฎาคมนี้นะคะท่านที่เป็นคนโสดเกิดในวันอังคารนะคะและก็มันยังมีพลังงานของคำว่าอิจฉาริษยาให้ร้ายนินทาอย่าไปใส่ใจนะคะคุณขามันเป็นเราเป็นมนุษย์ค่ะมันเป็นเรื่องปกติที่จะต้องมีแบบนี้ถ้าหากพลังงานหลากหลายแบบนี้เป็นของใครท่านใดท่านหนึ่งก็โปรดใช้วิจารณญาณนะคะในการรับชมรับฟังแล้วก็มาฟังไพ่เล่าเรื่องกันเลยนะคะไพ่ยิปซี นะคะหรือว่าไพ่ทาโร่จะบอกอะไรคุณขาคนอังคารผู้หญิงแกร่งผู้ชายเข้มแข็งนะคะมา มาค่ะ บรรยากาศที่สวิตเซอร์แลนด์ตอนนี้นะคะฝนตกเริ่มตกลงมาแล้วแต่มันยังเป็นหน้าร้อนอยู่นะคะที่ประเทศไทยบางจุดของพื้นที่ก็มีฝนเนาะ โอเคนั่นแหละค่ะบรรยากาศโลกนะคะก็มันก็คล้ายๆกับ เขาเรียกอะไรคะ อารมณ์ใจของเรานี่แหละธรรมชาติอยู่คู่กับมนุษย์เสมอนะคะมาดามส่องดูที่ว่ามันตรงไหมโอเคนะคะไพ่อยู่ในแนวนี้นะคะอ่านได้โอเคค่ะ มาค่ะ Energy เป็นอย่างไรอะไรยังไงบอกแล้วนะคะเป็นของใครก็ไปปรับใช้กันเอาเองนะคะ โอเค เก้าดอกโอ้โหมีเรื่องอะไรเสียใจมีเรื่องอะไรที่ทุกข์ใจหรือเปล่าคะจะเกี่ยวเนื่องกับใบนี้หรือเปล่าเดี๋ยวเราว่ากันหรือใบนี้คะหรือใบนี้มันไม่ใช่ใบนี้แน่นอนแต่ไม่เป็นไรค่ะ คุณกำลังจะได้สิ่งดีๆนะคะจักรวาลกำลังจะขานรับนะคะและก็คุณอาจจะต้องเลือกนะคะโอเคทางใดทางหนึ่งอือความรักของคนโสดวันอังคารในเดือนกรกฎาคมนี้นะคะโหดร้ายนั่นนะคะคำอธิษฐานมันเป็นจริงอย่าเพิ่งวิตกจ้ะไพ่ที่ออกมาลักษณะเป็นไพ่ดาบแบบนี้เป็นไพ่ของอารมณ์เป็นไพ่ของอ่า ความไม่ดีงามทั้งหลายแต่มันไม่เสมอไปบางครั้งนะคะมันเป็น energy ที่มันหนักหน่วงแต่พรที่คุณขอนะคะ มันกำลังจะมาถึงแล้วค่ะคุณขาปัญหาที่คุณก้าวข้ามข้ามผ่านไม่ได้นี่นะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องตั้งครรภ์โดยที่ไม่ได้ตั้งใจนะคะหรือการทำแท้งที่มันเกิดขึ้นหรือจะเป็นแค่ความฝันไพ่มันออกออกมาได้หลายหน้าหลายแบบที่จะให้ผู้อ่านเนี่ยได้ทำนายทายทักออกมาหรือคุณกำลังอยู่ในหมู่ของแรงกาที่พยายามจิกเราด้วยคำพูดอะไรก็ทั้งอะไรก็ตามแต่แต่คุณกำลังจะได้นะคะของขวัญชิ้นนี้มาเดี๋ยวเราจะมาเช็คพลังงานกันนะคะว่าคืออะไรคะคุณเลิกคิดนะคะ ต้องนอนร้องไห้นอนเศร้าเสียใจเก็บความ กังวลสงสัยเอาไว้ในใจคนเดียวบอกใครไม่ได้อ้าวค่ะคุณอธิษฐานขอคุณ manifest ขอพรนะคะจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายมันเป็นจริงนะคุณขาเอาใบนี้มาเทียบกันดูสิคุณดูสิคะนี่ไพ่ The Star นะคะท่านบางท่านคนบางคนนะคะคุณอาจจะเป็นคนที่อยู่ในราศีกุมเป็นไปได้นะคะเอ้ยเรากลัวอะไรคะคุณคะไม่ว่าคุณจะเป็นราศีไหนนะคะความโชคดีมันเกิดขึ้นกับคุณได้เสมอถ้าคุณคิดดีใช่ไหมคะค่ะดึงดูดนะคะบอกแล้วนะคะช่องของมาดามทำงานด้วย ผ่านจิตวิญญาณจิตสัมผัสนะคะกฎธรรมชาตินะคะกฎสัจธรรมพวกนี้นะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องสัมพันธ์กันนะคะเพราะฉะนั้นนะคะ การ ลงมาจุติบนโลกใบนี้ของมนุษย์เราก็เกี่ยวพันกันไปหมดค่ะวิทยาศาสตร์โหราศาสตร์นะคะความเชื่อ ความศรัทธาทุกอย่างเป็นพลังงานเดียวกันหมดอยู่ที่ว่าเราจะเรียกมันว่าอะไรและเอามาปรับใช้เห็นไหมคะสิบดาบออกมา confirm อีกว่าโคตรหนักหนาสาหัสเลยมันเกิดอะไรขึ้นคะคนโสดที่เกิดในวันอังคารจ๋า หาเดือนกรกฎาคมนี้คมนี้คุณเจอกับอะไรเนี่ยนะ ออกมาทุกกองเลยไพ่ของคนโสดเห็นไหมคะคุณเป็นคนโสดจ๋าโสดจัดเลยนะคะคุณมีพลังงานที่มีเรื่องทุกข์ใจอยู่ใช่ไหมคะเก้าเหรียญนะคะเดี๋ยวมันก็ผ่านไปค่ะเพราะว่า คำอธิษฐานของคุณนะคุณเป็นคนที่จริงใจและจริงจังกับในทุกเรื่องเลยนะคะไม่สามารถตัดพลังงานที่มันมันเศร้าหมองอันนี้ลงไปได้เพราะว่าคุณกำลังเจอสิ่งใดเอ่ยนะคะเดี๋ยวเรามาจะขยายกันดูนะคะอือหือ พูดไม่ออกบอกไม่ถูกเก็บเรื่องราวนี้เอาไว้คุณทำไมคุณไม่พูดทำไมคุณไม่บอกคะเดี๋ยวมาดามขออนุญาตขยายตัวนี้เลยนะคะแล้วเดี๋ยวค่อยอันนี้จะต้องคุยกันยาวนิดนึงนะคะคนอังคารค่ะเพราะ energy ไพ่ดาบเนี่ยมาดามอยากแก้ไขให้คุณนะคะคุณเป็นคนโสดนะคะและคุณก็เป็นคนที่ เก้าเหรียญสี่เหรียญแบบนี้คุณเป็นคนที่ปากแข็งนะคะและคุณไม่พูดคุณไม่แจ้งปัญหาให้ใครฟังเลยไม่ว่าเรื่องที่มันเกิดขึ้นมานี้มันจะเป็นใครเราขยายใบนี้กันก่อนเลยนะคะว่าคุณตั้งครรภ์อยู่หรือเปล่าหรือว่าคุณมีการทำแท้งอะไรเกิดขึ้นและคุณไม่อยากจะบอกใครนะคะและเสร็จแล้วเนี่ยกลายเป็นขี้ปากของคนในสังคมไปอย่าไปแคร์ค่ะคุณขามันเป็นเรื่องปกติคุณรู้ไหม เออนายขยายใบนี้ดูก่อนใช่ไหมอ่าโอเคปล่อยวางค่ะอ่าเรื่องมันเกิดขึ้นแล้วคุณขาไม่เป็นไรค่ะไม่ว่าคนที่กำลังตั้งครรภ์อยู่หรืออะไรก็ช่างนี่คุณโสดแต่ทำไมจะตั้งครรภ์ไม่ได้ล่ะคะก็เรามีความรักความสัมพันธ์แต่ว่ามันยังไม่ถูกเปิดเผยขึ้นมาคุณก็เลยหนักใจอ้าวคุณที่กำลังตั้งครรภ์นะคะให้ปล่อยวางเด็กที่ออกมานะคะที่กำลังจะเกิดมานะคะคุณคุยกับคนที่เป็นเจ้าของ สเปิร์มซะ <laughs> มาดามพูดให้คุณตลกสบายใจถ้าไม่ตั้งครรภ์ก็แล้วไปถ้าเป็นเรื่องของการทำแท้งที่ผ่านมาแล้วเรื่องมันหลุดค่ะอยากจะมีครอบครัวเหลือเกินนะคะมาดามขามันก็ต้องปล่อยให้เป็นไปตามนั้นเพราะว่ามันยังไม่มาแต่ว่ามาดามดูแล้วมันเหมือนกับว่าคุณกำลังจะได้ของขวัญชิ้นใหญ่นะคะเด็กเป็นสิ่งที่สวยงามชีวิตเป็นสิ่งที่สวยงามเพราะฉะนั้นนะคะไพ่ขยายออกมาใบนี้นะคะคนที่ตั้งครรภ์โดยที่ไม่ได้ตั้งใจเพราะฉะนั้นจงตั้งใจบอกคนที่เป็นเจ้าของสเปิร์มซะนะคะหากคุณเจ้าชะตาเป็นผู้หญิงหรือเจ้าชะตาเป็นท่านสุภาพบุรุษคุณไปทำใครให้เป็นเช่นนั้นนะคะแล้วคู่ของคุณนะคะคนที่เป็นท่านผู้หญิงเนี่ยเขาไม่กล้าพูดคุณจงรับผิดชอบในในการกระทำของคุณรู้ไหม ชีวิตที่กำลังจะเกิดใหม่เป็นสิ่งที่สวยงามค่ะนี่คือ กรณีนี้นะคะ ปล่อยวางนะคะแล้วจงน้อมรับของขวัญของจักรวาลที่ส่งให้คุณนะคะนี่ขยายใบนี้นะคะเป็นเรื่องดีนะคะเด็กที่จะมาเกิดนี่เขาถึงเวลาที่จะมาเกิดค่ะแต่ถ้าไม่ใช่เป็นเรื่องตั้งครรภ์นะคะขออีกเรื่องหนึ่งนะคะพลังงานนี้นั่นไงคะมันเป็นสิ่งนี้จริงๆนะคะเป็น The Lover นะคะอ่าขอประทานโทษค่ะอ่านผิด The Devil ค่ะคุณทั้งคู่คุณโสดนะคะ คนอังคารในวัน เกิดในวันอังคารนะคะเดือนกรกฎาคมนี้ energy ของคุณนะคะ ค่อนข้างแบบอือหือวูว่าวิวหวาวนะคะคบกันมาสักพักแล้วนะคะมันถึงเวลาที่จะเปิดเผยแล้วนะคะคุณขายังไงคุณก็หนีไม่พ้นค่ะเด็กที่จะมาเกิดก็คือเกิดคนที่หลุดแท้งไปก็คือหลุดนะคะเพราะว่ายังไงนะคะคนที่คุณคบอยู่นะคะคุณสามารถเปิดใจและคุยกับเขาได้เลยนะคะให้เขาเปิดใจด้วยนะคะ นะคะ คุยกันค่ะเพราะนี่มันใช่เลยนะคะมันใช่เลยสิ่งนี้นะคะเด็กคนนี้ที่จะเกิดมาหากคุณตั้งครรภ์นะคะหรือว่าคุณเจ้าชะตาเป็นผู้ชายแฟนของคุณตั้งครรภ์ก็จงยอมรับนะคะของขวัญชิ้นใหญ่นี้นะคะเด็กคนนี้เป็นอภิชาติบุตรที่จะเกิดมานะคะแต่ถ้าไม่ใช่เป็นเรื่องการทำแท้งหรือมันหลุดไปนะคะมันไม่มีอะไรบังเอิญคุณขาไม่เป็นไรค่ะเราจงใช้ชีวิตต่อไปนะคะถึงต้องทางเลือกเลยว่าจะทำแท้งดีไหมอย่าทำนะคะคุณคะมันบาปรู้ไหมคะรู้ไหมว่าการทำแท้งเป็นสิ่งที่ไม่น่าสรรเสริญนะคะคนหลายคนนะคะผ่านผ่านจุดนี้มาแล้วนะคะเราเองเคยผ่านจุดนี้มาเพราะฉะนั้นต้องแยกแยะให้ถูกว่าอันไหนเป็นมันเป็นบาปมหันต์อันไหนมันเป็นสิ่งที่ไม่สมควรทำเพราะฉะนั้นเลือกให้ถูกนะคะ มาดาม มั่นใจว่า คุณนะคะที่ทำให้มันเกิดเรื่องคุณทั้งคู่ที่ทำให้มันเกิดเรื่องอันนี้ขึ้นมาทั้งๆที่เราเป็นคนโสดแบบเนี้ยทำไมจะต้องเกิดเรื่องแบบนี้เขาว่ามันเป็นสิ่งที่ชะตากำหนดบอกแล้วนะคะพบกันคือวาสนานะคะเออจากกันเขาเรียกว่าโชคชะตาแต่ถ้าเราได้กลับมานั่นคือพรหมลิขิตค่ะเขาลิขิตแล้วนะคะลิขิตแล้วคุณจะต้องกลัวเลยคะก้าวเดินต่อไปค่ะไหนเรามาดูต่อไปเรื่อยๆนะคะปากคนยาวยิ่งกว่าปากกาจะสนใจทำไมเล่า นะจ๊ะเก้าดาบสองดาบสิบดาบมาทำไม เป็นคนโสดตั้งครรภ์ไม่ได้หรือทำไมจะตั้งไม่ได้ล่ะเออนะคะไม่ต้องทุกข์แล้วค่ะที่รักขาหยุดคิดเรื่องที่มันไม่สมควรจะต้องคิดนะคะถ้าเป็นการหลุดแท้งก็คือหลุดไปแล้วก็ไปทำบุญนะคะแล้วก็เขาเรียกว่าขอขมากรรมขอขมาลาโทษค่ะช่วยได้ในระดับหนึ่งแต่กรรมไม่สามารถแก้และให้ผ่านไปได้นะคะถ้าคุณไม่มีองค์ประกอบที่สมบูรณ์นั่นคือคือการสวดมนต์ให้ทานทานศีลภาวนานี่แหละค่ะคุณขาแต่บอกเลยว่ามันไม่ได้นะคะมันต่อเนื่องไปภพหน้าชาติหน้าเลยเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะทำในชาตินี้ภพนี้ก็คือ อายตนะหกค่ะ ตาหูจมูกลิ้นกายใจนะคะทุกอย่างที่มันมากระทบมาสัมผัสเราคุณขา The Star ออกมาสองใบนะคะเห็นไหมคะคุณขาพรอันนั้นสมหวังค่ะคุณขาเด็กที่จะมาเกิดใหม่สำหรับคนที่กำลังจะพร้อมจะตั้งครรภ์คุณเป็นคนโสดนะคะตั้งครรภ์ได้ค่ะไม่เป็นไรค่ะไม่จำเป็นต้องต้องต้องเอ่อมีพิธีรีตองต้องแต่งงานมากมายหรือแม้จะเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวพ่อเลี้ยงเดี่ยวยังอยู่ได้เลยคุณขามี The Star ทั้งสองใบนะคะสิ่งที่คุณขอไว้นะคะมันสมความปรารถนาค่ะโอ้โหเพราะฉะนั้นนะคะเลิกคิดเรื่องที่มันไร้สาระเอาเรื่องที่กำลังจะมาดีกว่านะคะและจะอยู่ได้ไหมคะมาดามคะต้องได้สิคะเพราะคุณตั้งใจที่จะให้เป็นเช่นนั้น จักรวาลให้ของขวัญคุณเลยนะคุณขาเนี่ย The Chariot ออกมาแบบนี้นะคะคุณทั้งคู่นะคะคนโสดขาบอกเลยนะคะมาดามบอกอย่างนี้นะคะ The Chariot มากับ The Star พร้อมเจ้าชะตาเองก็มี The Star บอกมาอย่างนี้เลย The Chariot เป็นพลังงานของสิ่งที่คุณได้ตั้งใจกระทำลงไปด้วยความ ใส่ใจนะคะหรือจะเป็นพลังงานของชาวต่างชาติเป็นไปได้หรือจะเป็นถ้าเป็นใน ทางศาสตร์ของเขาเรียกอะไรคะ คุณได้ขอพรกับองค์พญานาคไว้หรือเปล่าถ้าคุณขอพรกับองค์พญานาคไว้ความฝันของคุณจะสมหวังเรื่องความรักนะคะพญานาคนะคะท่านเป็นเทพเดรัจฉานเป็นเทพแห่งความรักนะคะท่านมีความรักที่มั่นคงเพราะฉะนั้นนะคะ คนที่คุณเจออยู่พลังงานที่คุณเจออยู่ในตอนนี้นะคะถือเป็นสิ่งที่สวยงามในชีวิตคุณเลยค่ะคนวันอังคารคนโสดขาในเดือนกรกฎาคมนะคะมาดามมั่นใจว่าคุณจะผ่านเรื่องราวอันนี้ไปได้ค่ะ นะคะเพราะฉะนั้นนะคะไม่ใช่เรื่องที่ ไม่น่าสรรเสริญ ทุกคนผิดพลาดกันได้ แต่สิ่งนี้มันไม่มีอะไรผิดพลาด คุณตั้งใจที่จะให้มันเกิดขึ้นค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะเราไปต่อค่ะ บอกแล้วนะคะพลังงานหลากหลายมากนะคะ ขอไพ่ The Oracle ความรักนิดนึงนะคะ คุณเป็นคนโสด เออ เออเอ่อ unrequited love เห็นไหมคะ unrequited love นะคะ this not enough attraction or chemistry to keep this relationship going นะคะ เออ คนบางคนบอกแล้วค่ะ คุณเป็นคนโสด คุณตั้งครรภ์โดยที่เป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวก็ได้ พ่อเลี้ยงเดี่ยวก็ได้ เขาไม่ต้องการที่จะให้คุณมาอยู่ด้วยกัน มันก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งพลังงานของชาวต่างชาติยังเป็นไปได้เลยเห็นไหมคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าเขามีปัญญาส่งเสียก็รับไว้เถิดนะคะ คุณ unrequited love ไม่ได้ต้องการให้มันเกิดขึ้น ไม่ต้องการให้มันเป็นครอบครัวที่สมบูรณ์แบบ แต่เราสามารถเติมเต็มตัวเราเองได้ไหมล่ะนะคะ คุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็ได้นะคะ คุณขาหน้าที่การงานก็มีเงินทองก็มีมากมาย คุณจะต้องกลัวอะไรคะ unrequited love หมายความว่าสิ่งที่ไม่ได้ปรารถนาและมันเกิดขึ้นนะคะนะความรักอันนี้มันไม่ใช่แต่ว่าคุณขาคุณไม่มีทางหนีโชคชะตา นั่นคือกรรมกำหนดที่คุณได้สร้างไว้เองนะคะ ชาติไหนภพไหนก็แล้วแต่แม้กระทั่งชาติปัจจุบันนะคะ there there's not enough attraction or chemistry to keep this relationship relationship going นะคะ คุณไม่อาจจะไปต่อด้วยกันได้ก็ไม่เป็นไรค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ ลองดูสิคะเคมีมันไม่เท่ากันไพ่บอกมาว่าอย่างนี้ขออีกใบหนึ่งขออีกใบหนึ่งสิทำไม เดี๋ยวมาขยายให้ดูแล้วกัน ขยายแล้วกันนะคะ ว่าทำไมทำไมถึงไม่มีเคมีที่ตรงกันทำไม unrequited love รักที่ไม่ได้ต้องการให้มันเกิดขึ้น แต่มันเกิดขึ้นแล้วคุณขา เออ เขาว่าเขาไม่ใช่คู่ของคุณทำไมจะไม่ใช่ล่ะ เออ ไม่ต้องกลัวค่ะ คนสองคนไม่ได้รักไม่ได้ชอบกัน แต่ทำไมมันตามองตานะคะ แล้วใจมันประสานมันไปได้นะคะ เป็นคีเอ่อเป็นเอ่ออัศวินถือถ้วยแบบนี้นะคะ คุณขา ไปต่อค่ะ รักตัวเองก็ได้นะคะ ไม่มีใครรักกูไม่เป็นไรละกูรักตัวกูเองได้ เออ unrequited love ไม่ใช่ปัญหาค่ะ ไหน ดูสินั่นไง love yourself ข้อในเมื่อรักที่มันไม่ได้ปรารถนา และมันดึงดูดเข้ามา มันก็เลยไม่มีเคมีที่ตรงกันแต่เราสามารถ free yourself นะคะไพ่ The Oracle Card ใบนี้นะคะ มาดามต้องเปิดให้เบิ้ลสองใบเพราะต้องการแก้ปัญหาให้คุณที่เข้ามา เพราะมันเป็น energy เนื่องมาจากว่าเป็น energy หลากหลาย ไม่รู้ใครเป็นของใครนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ไม่ว่าคุณจะเจอพลังงานอันไหนในไพ่ คลิปนี้นะคะของคนโสดวันอังคารในเดือนกรกฎาคมนี้ให้เอาไปปรับใช้นะคะเอาเป็นว่าสิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมดมันดีเสมอค่ะมาดามก็ขอแสดงความยินดีกับคนวันอังคารคนที่เป็นคนโสดนะคะเกิดวันอังคารนะคะในเดือนกรกฎาคมนี้นะคะ เอาไปแบ่งใช้กันเอาไปปรับใช้กันทีละนิดทีละหน่อยนะคะแก้ปัญหาไปทีละเปราะเปราะเปราะแล้วสิ่งนั้นที่มันจะเกิดขึ้นนะคะมันดีเสมอสำหรับคุณค่ะคุณขาฟังแล้วเอาไปปรับใช้นะคะคุณขามันไม่ ending หรอกค่ะเพราะอันนี้มันเป็นพลังงานโดยรวมนะคะไม่ใช่ดวงของท่านใดท่านหนึ่งเพราะฉะนั้นนะคะสิ่งไหนนะคะที่เป็นเรื่องดีเก็บเอาไว้นะคะสิ่งไหนที่มันไม่ใช่มันไม่ใช่ของหนูค่ะมันไม่ใช่ของผมมันไม่ใช่ของกูนะคะยายมาดามอ่านออกมาได้ไงก็อ่านไพ่โดยรวมนะคะโปรดใช้วิจารณญาณนะคะขอบคุณมากนะคะที่เข้ามารับชมรับฟังค่ะสวัสดีค่ะคนวันอังคารนะคะขอให้คุณโชคดีค่ะ